crafteathor สวัสดีค่ะ ทุกคนรู้ไหมเราสามารถทำเทียนหอมเนี่ยเอาไว้ใช้เองได้นะ ซึ่งในคลิปนี้น้ำจะใช้เป็น soy wax อ่าภาชนะที่ใช้ในคลิปนี้จะเอามาจากขวดแยม เออแก้วเครื่องดื่ม เอามาล้างทำความสะอาดแกะสติกเกอร์ออกแล้วต้มด้วยน้ำร้อน ตากให้แห้งก็เอามาใช้ได้ ไส้เทียนเนี่ยเป็นไส้เทียนสำเร็จรูปที่เขามีฐานติดฐานมาให้แล้วเรียบร้อย พอเราเอามาใช้เราก็เอาไปวางไว้บนภาชนะได้เลย อ่าไปเริ่มทำกัน เราจะตวง soy wax เพื่อนำไปต้ม วิธีตวงง่ายๆ คือใช้ภาชนะของตัวมันเองอะสองเท่าของภาชนะ เมื่อต้มแล้วก็จะได้ soy wax ที่พอดีกับภาชนะนั้นเลย เตรียมเตาสำหรับต้ม ย้ำเลยว่าใช้ไฟอ่อนๆ ให้ต้มด้วยไฟอ่อนๆ ปล่อยให้ soy wax ค่อยๆละลายด้วยไฟอ่อน จากนั้นเมื่อเหลือประมาณนี้เราก็ยกลงจากเตา แล้วก็ใช้ช้อนเนี่ยช่วยคนคนให้เขาละลายด้วยความร้อนในตัวของเขาเอง เช็คอุณหภูมิเพื่อที่จะเตรียมใส่น้ำมันหอม soy wax เนี่ยต้องใส่เป็นน้ำมันหอมนะ จะเป็นน้ำมันหอมสังเคราะห์หรือว่าน้ำมันหอมสกัดจากธรรมชาติก็ได้ ก็ใส่น้ำมันหอมในสัดส่วน ห้าถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไม่เกินนี้ ไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณ soy wax ทั้งหมด เวลาผสมน้ำหอมต้องใส่ในอุณหภูมิที่เหมาะสมสำหรับน้ำหอมตัวนั้นๆ เทลงภาชนะที่วางไส้เทียนไว้แล้ว ใช้ไม้หนีบไม้เพื่อบังคับให้ไส้เทียนอะอยู่ตรงกลาง จากนั้นก็ปล่อยเขาทิ้งไว้ในอุณหภูมิห้อง เดี๋ยวเขาก็เย็นตัวลง แล้วมันก็จะเป็นสีขาวแบบนี้ เมื่อเทียนแข็งตัวแล้วก็ดึงไม้หนีบออก แล้วก็ตัดไส้เทียน ไส้เทียนพร้อมใช้ไม่ควรจะยาวมากนัก เสร็จเรียบร้อยแล้ว พร้อมใช้หลังจากจุดสองชั่วโมงความร้อนเริ่มทำงาน กลิ่นจะค่อยๆออก อันนี้ขึ้นอยู่กับกลิ่นที่เราใช้ด้วยเป็นกลิ่นอ่อนๆ หรือว่าเป็นกลิ่นแรง ขวดไหนที่เรายังไม่ใช้หาฝามาปิดไว้ก่อน ถ้าหากไม่มีฝาจะใช้เป็นกระดาษไขมาปิดไว้ก็ได้ โดยใช้เชือกป่านมัดรอบๆ แบบนี้ก็ดูเก๋ไปอีกแบบ แล้วก็สามารถทำเป็นของขวัญให้เพื่อนๆได้ด้วยนะ ไม่ลืมกด subscribe กดไลค์ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะ มีอะไรมาคอมเมนต์ได้เหมือนเดิม อยากแนะนำหรือว่าอยากพูดคุยสอบถามอะไรก็เมนไว้เลยด้านล่าง